สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ ผมสิพาไปย่างเลาะบ้านดินนะครับ มีทั้งเบิด3หลังนะครับ มีหม่องใดแน่ทุกซอกทุกมุมนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปกันเลยครับ อันนี้ก็สามารถพลิกตากได้เด้อครับแต่มื้อนี้บ่ทันพลิกดอกครับขี้คร้านครับเดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งบ้านดินก่อนครับอันนี้บริบทโดยรวมครับผม ประมาณอีก5ปีจะ ให้มันกลายเป็นป่าครับผม ร่มรื่นครับ เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปครับ อันนี้อยู่มา5ปีแล้วนะครับหลังนี้อยู่มา5ปีแล้วนะครับเป็นหลังแรกที่เริ่มเฮ็ดบ้านดินนะครับ ประทับใจแฮงครับ แต่มันสิเมื่อยแน่จักหน่อยครับ แต่ก็โอเคครับ เรียบง่าย อันนี้ก็ จะเป็นผนัง ที่บ่ได้ฉาบเรียบนะครับเอา โยนแปะซื่อๆครับเอาต้มนี่แหละครับโยนแปะซื่อๆให้มันเป็นตะปุ่มตะปำเนี่ยจักหน่อยครับมักไล่แบบนี้ครับเดี๋ยวจะพาชมข้างในบ้านนะครับ โอ้คือมืดแต่เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ครับผมสำหรับนี่ก็คือ ภายในตัวบ้านนะครับซึ่งมี เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ6 เมตรนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือบ้านที่ผมใช้อยู่มา5ปีแล้วครับ สำหรับ พื้นข้างในตัวนี้จะเป็นการฉาบเรียบครับโดยดินครับบ่แม่นปูนเด้อพี่น้องตัวนี้เป็นดินครับ ฉาบเรียบโดยดิน ก็คือดินที่เป็นดินส่วนผสมด้วยกันกับที่เฮ็ดอิฐดินครับ โดยที่ใส่เกี้ยงเหล็ก ฉาบ พอฉาบแห้งแล้วทาสีครับตัวนี้คือทาสีแล้วครับนี่บ่มีส่วนผสมของปูนครับส่วนผสมเหมือนที่เฮ็ดอิฐดินเลยโดยที่มี แกบครับ ดินน้ำแค่นั้นครับ ส่วนหน้าต่าง ตัวนี้ก็ แบบประหยัดเด้อพี่น้องตัวนี้ใส่วงบอซีเมนต์ครับน่าจะ60เซนครับตัวนี้ เปิดปิดได้ครับ ดูชัดๆตัวเนี้ย เฮ็ดแบบเปิดปิดได้ครับ รับลมได้ทุกทิศทางนะครับ เอาว่างพร้อมก็ได้ครับ หน้าต่างในบ้านจะมีทั้งหมดอยู่4ทิศนะครับ ลมมาทางไหน ครับเปิดรับลมรับแสงได้ครับ สำหรับหมองที่บ่ได้ฉาบด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ว่าหมองที่บ่ได้ทาสีครับเนี่ยตรงนี้ เว้นไว้ครับบ่ได้ทาสี มันจะเป็นสีดินแบบนี้ครับเวลาแห้งไปแล้วเนี่ย ครับ อันนี้คือทาสีครับตัวนี้ เว้นไว้ครับบ่ทาให้ฮู้ว่าเป็นผนังดินครับโดยที่บ่มีส่วนผสมของปูนเลยครับเนี่ย ก็ทาสีให้ดูสวยงามขึ้นมานิดนึงครับ ส่วนกระเบื้องครับเนี่ย ตัวนี้ก็ เป็นการปูกระเบื้องครั้งแรกนะครับมันอาจจะบ่ค่อยงามปานใดเนาะครับ อันนี้ก็มุมต่างๆครับมุมผ่อนคลายครับ อันนี้ก็หน้าต่างเนาะครับพี่น้องบ่ถือว่ามีคนสนใจครับอยากเฮ็ดแบบนี้ครับ ตามมาครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อยู่แบบง่ายๆครับพี่น้องอยู่แบบเรียบง่ายครับ หลังต่อไปครับเนี่ยหลังนี้หลังที่3นะครับเป็นครัวครับผมครัวดินนะครับ อันนี้ก็วงกบก็ ง่ายๆครับผม ยางรถยนต์ครับ บ่ต้องลงทุนหลายครับ เป็น หน้าต่างได้คือกันครับผม ลมสามารถพัดผ่านได้นะครับ บ่อับครับผม ประหยัดครับเน้นประหยัดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะพาชมข้างในครับ ส่วนตัวนี้บ่ได้ฉาบเด้อครับพี่น้องก็ไว้บ่ได้ฉาบครับ ขี้ข้านครับ ขี้ข้านฉาบก็เลยเอาไว้จังซี่ครับแล้วแต่คนมักนะครับรูปแบบจังไดก็ได้ครับตัวนี้ มักฉาบก็ ฉาบไปครับ ขี้ข้านแน่ก็ โยนแปะ ขี้ข้านแน่ก็นั่นบ่ต้องฉาบครับเอาไว้จังซี่ครับบ่เป็นหยังหลายคนจะสงสัยนะครับว่า เฮ็ดบ้านดินแล้วมันจะบ่ละลายบ่ มันถือฝนแล้ว มันคือจะอยู่ได้นะครับปกติของบ้านดินนะครับปกติที่ฝนมันตกลงมามันจะตกลงมาแนวดิ่งนะครับมันจะบ่ไป ตรงๆแบบนี้นะครับมันเป็นไปบ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่บ้านดินพังบ่มีครับ ถึงจะเอาน้ำหดใส่จังซี่ได้ รดน้ำนะครับใครที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับฟังลาวไม่รู้เรื่องนะครับเอาน้ำหดเด้อพี่น้อง เวลาที่เอาน้ำสีใส่ก็บ่เป็นหยังครับสีไปโลดครับมันบ่ซึมเขาลึกครับ ถ้าเอาน้ำฉีดอ่ะตอนนี้ผมก็น้ำฉีดด้วยกันครับเพื่อล้างให้มันงามๆเนี่ยจังน้อยครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องแป๊บเดียวมันก็แห้งครับสำหรับฝนตกเนี่ยเป็นเรื่องที่ สิบอกว่ากระจอกมากครับมันทำลายอีหยังพวกนี้บ่ได้เลยครับประตูนี่ก็แบบเรียบง่ายครับ เน้นประหยัดเด้อพี่น้องเน้นประหยัดครับผม นี่ก็คือ วงกบหน้าต่างนะครับใส่เป็นยางรถยนต์อันนี้เป็นภายในนะครับผมตัดตัวนี้ออก ตัดขอบออกครับเพื่อที่เอาไว้วางของก็ได้สารพัดประโยชน์ ครับผม เฮ็ดเครื่องเบิด มีสีบ้านนะครับหน้าต่าง ส่วนนี้ก็เป็น ชั้นวางของครับชั้นวางของ ส่วนฐานนี่จะเป็นดินครับ อันนี้ดิน อิฐดินนะครับมาวางต่อกันขึ้น แล้วก็ไม้ครับมาวางทับอีกเป็นชั้นวางของครับเน้นประหยัดครับ ประหยัดเรียบง่ายเรียบง่ายครับ มุมนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ชั้นวาง เครื่องปรุงครับ เพราะว่าครัวมันน้อยครับก็ต้อง ย่อขนาดย่อสัดส่วนครับ แต่ตัวนี้บ่แม่นเครื่องปรุงเลยพี่น้องตัวนี้ อันนี้เครื่อง ชูกำลังครับ เอาไว้ผ่อนคลาย ครัวนะครับ จะบ่มีเสานะครับเนี่ย จะใส่เป็นระบบ ผนังรับน้ำหนักนะครับจะบ่มีเสานะครับ นี่ครับการวางไม้นะครับ วางไม้ไว้เทิง ผนังเลยนะครับ วางไว้บนผนังครับผมเนี่ย ก็ ง่ายครับ ก็ผ่านฝนผ่านพายุมาตัวนี้ก็ผ่านมา2 ปีแล้วครับก็บ่เห็นเป็นหยังครับผม ไปดูบริบทข้างนอกครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ ฟังเพลงนะครับ ยามเว้นนอนเว้นครับฟังเพลงมันม่วนครับอย่าไปซีเรียสมันครับชีวิตนี้ครับ สำหรับนี่ก็คือ ย่ามนะครับ ย่ามหิวครับจะมาครับผม มันชื่อว่า อีเมาครับสกปรกครับความสกปรกมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ แขวกับโบแป้งครับนี่แขว สกปรกปากเหม็น ไปชมบ้านดินต่อครับ ครับพี่น้องบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ สองครับซึ่งเฮ็ดเป็นห้องเก็บของนะครับพี่น้อง เฮ็ดหลังคาก็สองชั้นครับผม เฮ็ดเป็นหลังคาสองชั้นนะครับ ส่วนผนังนะครับข้างนอก ตัวนี้ ก็บ่ได้ฉาบครับเป็นผนัง พื้นดิบๆครับผม ให้เห็นเป็น อิฐดินนะครับที่ก่อขึ้น บ่แม่นหยังดอกครับ มันขี้ข้านครับขี้ข้านฉาบครับก็เลย ปล่อยมันไว้เลยครับ แบบนี้แหละครับเป็นเอกลักษณ์อีกแบบนึงครับ แล้วแต่คนมัก ส่วนบ้านทั้งสามหลังนี่จะบ่มีเสาเด้อครับ จะเป็นระบบผนังรับ น้ำหนักครับผนังบ้านเนี่ยกำแพงบ้านนี่รับน้ำหนักครับ โดยที่จะใช้ เสือกนะครับ มัดหลังคาไว้ครับย่านลมหัวกุดเอาออกครับแต่ก็ผ่านมาหาปีแล้วครับบ่ทันเห็นมันออกอยู่ครับ ก็ถือว่าคงทนนะครับ ก็ขอควรระวังเด้อพี่น้องในการสร้างบ้านนะ ฐานต้อง ขอให้มันมั่นคงเนี่ยครับใหญ่ๆเนี่ยครับกันมันสุดครับผม แล้วก็ควรจะไปสร้างในที่สูงครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ผมออกแบบผิดแน่หน่อยนึงผมมาสร้างในที่ต่ำนะครับช่วงน้ำมามันก็เสียวครับที่มันจะท่วมนะครับตัวนี้มันก็ เคยท่วมมาแล้วเทื่อนึงครับแต่ให้มันท่วมแป๊บเดียวครับมันมาแป๊บเดียวท่วมแป๊บเดียว ก็ บ้านหลังมันค่อนข้างน้ำหนักมันจะหลายครับมันดีดขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็พังก็สร้างมันครับคอยเฮ็ดเอาใหม่ครับเฮ็ดบ่ยากครับง่ายๆครับบ้านพังก็เฮ็ดใหม่ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึงนะครับมุมสบายๆครับในบ้านครับ เวลาขี้คร้านนะครับบ่แม่นเวลาขี้คร้านเนาะครับขี้คร้านทุกเวลาครับซุมื้อนี่ครับ มานอนเว้นครับ มีความสุขครับ สัญลักษณ์แห่งความสุขครับนี่อันนี้แหละครับ ที่ประจำของทุกๆมื้อครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็น แท่งน้ำนะครับสำหรับใส่ในครัวเรือนนะครับผม เพราะว่า บ้านผมมัน ค่อนข้างจะห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับผมมาตั้งอยู่ข้างนอกในทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องเฮ็ดแท่ง ที่เป็นแท่งประปากับบ่แม่นเนาะเอาเป็นว่าแท่งน้ำก็แล้วกันครับผม ประปาส่วนบุคคลครับผมน้อยๆครับ เฮ็ดเองครับง่ายๆครับเอาวงบอมา ตั้งเรียงกันขึ้นซื่อๆครับผม ตัวนี้ก็ข้างๆบ้านดินนะครับก็ลองปลูกทุเรียนให้เขาเบิ่งครับเขาปลูกกับปลูกไปตามกระแสนั่นแหละครับ อันนี้เขาซื้อต้นละ80 บาทมาปลูกครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่ใหญ่เด้อครับนี่ อันนี้ต้นละ80ครับ80ทั้งเบิดแล้วครับนี่อันนี้ก็80 บาทด้วยกันครับปลูกใกล้ๆกันครับ ลองมึงครับเรียนรู้ ปลูกตัวนี้ก็บ่ทันได้ถึงปีนะครับ ก็ถือว่า ก็น่าจะงามอยู่เนาะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับแต่มันบ่ใหญ่บ่หัวเป็นได้หยังครับ เนี่ยอันนี้ทุเรียนนะครับสำหรับคนที่ชอบทุเรียนนะครับ ลองมึงก็ซื้อครับ ปลูก20ต้นครับ ตายไปแล้ว10ต้นครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ ดูความสูงครับของทุเรียนครับตัวนี้ยังบ่ถึงปีเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ปลูกวันที่14กุมภาพันธ์ครับ14กุมภาพันธ์ เหลืออีก เดือนกว่าๆครับก็จะครบปีครับผมนี่ ตอนซื้อมากับต้นน้อยกูนี่แน่จักน้อยครับอันนี้ต้นซื้อมาพร้อมกันครับผม อันนี้ก็บ่ใหญ่คือกันครับ อันนี้สะไว้ถ้า เลี้ยงปลาครับผม สำหรับ นี่นะครับเป็นสระสำหรับการเกษตรนะครับเอาไว้ สูบน้ำใส่นะครับในการเกษตร ในบ้านดินนี่แหละครับมีอยู่2สระครับผม เลี้ยงปลาไปน้ำครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับใจจอยบ่ได้กินอาหารครับแล้วแต่มันสิอยู่ได้ <laughs> ครับผมต่อไปก็จะเป็นบ้านหลังที่4นะครับมันยังบ่เป็นบ้านนะครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับ ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องอันนี้คือบ้านหลังที่4ครับ จะเฮ็ดในเดือนนี้แหละครับเดือนนี้เดือนอีหยัง เดือนมกราครับปี65ครับนี่ จะเฮ็ดเดือนนี้แหละครับรออีดินมันแห้งก่อนครับตอนนี้เพิ่งเฮ็ดมาได้ อาทิตย์หนึงครับมื้อนี้ก็จะพลิกอีดินแล้วครับพลิกขึ้นตากเนาะพี่น้องอันนี้แดดมาพอดีครับ พลิกตากแดด พลิกขึ้นด้านข้างแบบนี้ครับ ตากมาได้7มื้อแล้วมันก็ น่าจะคงทนถาวรนะครับเนี่ย บ่แตกบ่หักแล้วครับ แบบนี้เด้อพี่น้อง พลิกขึ้นด้านข้างแบบนี้ครับ พลิกทิมไว้ประมาณ อีก2อาทิตย์ครับ รวมทั้งเบิดจะเป็น3อาทิตย์เด้อครับพี่น้อง3สัปดาห์ มันจะแห้งครับแล้วก็จะแข็งครับ ส่วนประโยชน์เอาไป เฮ็ดบ้านนะครับเอาไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเต้าถ่านก็ได้นะครับก่อเป็นเต้าถ่านก็ได้ซึ่งมีความ คงทนแข็งแรงนะครับ ซึ่งมันหนาครับหนาหนาหนาแห้ง เขาเอื่นว่าก้อนเสาก็ได้เด้อพี่น้องภาษาอีสาน ก้อนเสาไว้ครับ ทำครัวครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับได้คือกันครับ แข็งแรงครับนี่ ส่วนบ้านหลังที่4นะครับ สร้างทัดไปนะครับ พื้นที่อาจจะรกร้างเนี่ยจักหน้อยครับ บ้านหลังที่4เด้อพี่น้องผู้ใดว่างมาซอยกันครับเดือนนี้ครับ ขอบคุณครับ <coughs> ไปเนาะ ถ่ายอยู่บ่นี่
<laughs> ตายดีเนาะ
<laughs> นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับแห่งความสบายครับในบ้านนะครับโอ้ยครับหลายโพดจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
นั่นนะครับ
นี่ก็เป็น เอาใหม่ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นมุมสบายๆในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แบบ สิว่าง่ายๆแล้วมันคือมีแต่ง่ายๆเลยชีวิตนี่มันง่ายตลอดเด้พี่น้อง จักสิว่าง่ายจังใดอยากนอนก็นอนครับอยากกินก็กิน อยากเล่นก็เล่นอยากไปไสก็ไปครับ ง่ายบ่พี่น้องส่วนอันนี้ก็คืออีเมานะครับ มันเกี่ยวอีหยังกับบาดินบ่เกี่ยวครับ